เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ไปชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Lancer ครับรถปี 99 ราคามอไซค์ครับ 33,000 บาทนะครับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลข้ามภาคข้ามจังหวัดได้สบาย เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น ช่วงล่างดี ภาษีปีหน้าเลยครับใช้กันยาวๆ ภาษี 68 เล่มเอกสารชุดโอนครบๆขับดีวิ่งดีนะครับ เหยียบพุ่ง บอดี้เดิมครับหน้าเดิมหลังเดิมยางอะไหล่แม่แรงมีให้ครบ ภายในยังสะอาด เบาะคนขับมีตำหนิบ้างนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน เบาะคนนั่งคนหลังสภาพดีไม่ขาด ห้องเครื่องเดิมๆครับคันหน้าบางๆ 33,000 บาทครับขับใช้งานคุ้มๆ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ